สกอร์สดพรีวิวครับชิงคู่ชิงที่
ครับ
สาม วันนี้เรามาในรูปแบบใหม่นะครับ ปกติเนี่ยจะมากันเพียงวันละคนคลิปละคนหรือว่าคู่ละคน
ครับ
วันนี้เรารวมตัวกัน สาม คนนะเพราะว่านี่คืออินฟลูเอนเซอร์ที่จะสลับสับเปลี่ยนมาในเพจสกอร์สดอยู่แล้วนะครับเดอะนัทซัดหมดแม็กแล้วก็จ่าแตงท็อปโฟร์แล้วก็ดูบอลกับแนทครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็คู่ชิงที่ สาม ก่อนเนาะ
อืม
นะฮะโครเอเชียพบกับโมร็อกโกนะครับเขาเรียกว่าเป็นศึกแห่งคนผิดหวัง
ศึกของผู้แพ้ศึกแห่งความผิดหวังซึ่งจริงๆก่อนนี้เกมอันดับสามเนี่ยเขาก็เถียงกันอยู่นะมีดีหรือไม่มีดี
ศึกของผู้แพ้ ผมว่าไม่มีดีกว่านะสำหรับผมนะ
คือถ้าเมื่อก่อนอ่ะมันจะเคยมีครั้งมีช่วงหนึ่งที่เขาพยายามหาคุณค่าของเกมอันดับสามเอาไว้ก็คือว่าอาจจะให้คือทีมที่เข้าชิงเนี่ยสองทีมเนี่ยได้โควต้าบอลโลกแบบอัตโนมัติครั้งหน้าไปเลยแล้วก็ที่สามเนี่ยถ้าได้ที่สามเนี่ยครั้งหน้าคุณได้มา
อืม อ๋อ อื
เออที่เขาเคยมีเสนอไอเดียตรงนี้นะประมาณสักยุคพวกหลังฟ้องเก้าแปดช่วงสองพันสองแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นมันก็ยังมีอยู่
ม อืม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 
แต่ของฝั่งยูโรนี่เขาไม่เอาเลยนะเออจบรอบรองก็จบกลับบ้านเลยไม่ต้องเตะที่สาม
ก็ถูกก็ถูกทางด้านของโค้ชโมร็อกโกก็ออกมาพูดใช่ไหม
อืม
ไม่มีค่า
อืม
เป็นแมตช์ที่ไม่มีค่าความพร้อมนิดนึงทางฝั่งของโครเอเชียหน่อย
โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะครับ การจัดทีมของซาโกดาลิชก็อยู่ที่ว่าเขาจะมีการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นลงสนามมากน้อยแค่ไหนนะครับเบื้องต้นเซนเตอร์ก็
ครับ ครับ
น่าจะต้องเป็นแมตช์ที่ยอสโกกวาดิโอเรียกความมั่นใจหน่อยนะพี่พี่นัทนะ
อืม โดนโดนโดนเมสซี่มา
เออพอโดนมาโดนทัวร์มา
โดนโดนเมสซี่ไปเออ
จริงๆ เล่นดีอยู่ทั้งทัวร์นาเมนต์นะโดยช็อตนั้นช็อตเดียวคนจำไอ้ไอ้ที่เล่นดีลืมหมดเลย
ใช่ ก็แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นแมตช์ที่สำคัญของลิวาโควิช
ครับ
นะครับ ถ้าสมมติว่าเขาจะเก็บ clean sheet ได้อีกสักนัดหนึ่ง
อืม
ครับ
มันก็จะเป็นสถิติที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
ในแผงมิดฟิลด์ก็ก็ยังคาดว่าต้นเกมเนี่ยสามประสานเทพมิดฟิลด์น่าจะได้ลงตัวจริงพร้อมกันอีกสักเกมหนึ่ง
แปล แปลว่าแนทคิดว่าโมดิชจะยังได้ลงสนามอยู่
อีกสักครั้งหนึ่ง
อ่าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
อื
แต่ว่าลงกี่นาทีก็ไม่รู้อาจจะเล่นร่วมกับโรโซวิชแล้วก็โควาซิชไป
ม ครับ
เพราะว่าโควาซิชเองเนี่ยแน่นอนว่าโปรแกรมที่จะต้องเล่นให้กับต้นสังกัดเชลซีก็รออยู่ แต่ว่ามันก็คงจะต้องใช้คำว่า โอเคแหละ เล่นให้เป็นเกียรติกับโมดริชอีกนัดหนึ่งด้านบน อยากเชียร์เนี่ยนะ ตัวนี้นะออซิช
มิลอสมิสลาฟออซิชใช่ไหม
ให้เล่นเป็นตัวจริง มิลาออซิชให้ลงเป็นตัวจริง
อืม
เพราะว่า
มีมีโอกาสนะมีโอกาสผมว่าน่าจะ
อืมเล่นดีมาตลอดนะ
สลับสับเปลี่ยนเหมือนกันในในตรงแนวรุกเพราะว่าไอ้ที่ไอ้ตัวหลักที่ลงทั้งคามาลิชเลวายาหรือเพชรโควิดที่ใช้บ่อยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีเท่าไหร่
อืมก็อาจจะเป็นนิโคลาบลาซิชอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เพทโควิชก็น่าจะ
อืม
อืม
ได้ลงโดยที่อเมซาออซิชก็ริมเส้นฝั่งซ้ายสลับสับเปลี่ยนแต่ว่าแม่ทัพอย่างโมดริชจะต้อง
อืม
นำทัพ
นำทัพลงมา
อ
เหมือนจะเป็นสั่งลาบอลโลกเขาแล้ว
ืม
สั่งลาบอลโลกเขาใช่
หรือเปล่าเพราะว่าถ้า
อืม
ใช่
ถ้ายังเล่นอยู่ครั้งหน้าสี่สิบแล้วนะ
ใช่เพราะว่าโอเคคือคือเราเข้าใจว่า
ไปหลักสี่แล้วนะครั้งหน้าเนี่ยเออ
ที่สุดของโครเอเชียคืออันดับสองเมื่อปี
อืม
สองพันสิบแปด
ครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสมมุติว่าได้ที่สามมันก็คือการย้ำประวัติศาสตร์เดิมของทีมชุดฟรองซ์เก้าสิบแปด
อืม ครับ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกียรติไม่แพ้กัน
ทางฝั่งโมร็อกโกอ่ะเป็นยังไงบ้าง
คือโมร็อกโกเนี่ยมันแทบจะตรงอย่างที่วาลิดเรกากีพูดเลยนะ
ว่า
ก็คือไม่ค่อยไม่มีความรู้สึกอยากจะเล่น
มันไร้ค่าเออจะพูด
ไม่มีความรู้สึกแล้วก็คือด้วยความที่นักเตะโมร็อกโกอ่ะฟกช้ำดำเขียวมาตั้งแต่
ตรงๆเลย
อืม
รอบน็อกเอาท์แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเจ็บไอ้ตัวนี้เจ็บไอ้ตัวโน้นเจ็บเพิ่มไอ้ตัวนี้แบนก็โรแมนซาอิดแต่ไม่ต้องห่วงพักแน่นอนวันนี้
เจ็บกันเพียบเออ อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ่าไอเกิดพักแน่นอนนะครับมาซารุย
อ่า
ถ้ามันไม่สมบูรณ์เต็มร้อยก็อาจจะให้อาติตาเลียเนี่ยลงแทน
อืมอาเดียอา
อืม
เออซึ่งแบ็กซ้ายใช่แล้วก็เอลยามิกก็น่าจะลงแทนในตำแหน่งของโรแมงไซอิสคือ
ลา แล้วก็ดารี่
อืม
คือคือเจ็บกันเรียบเลยแล้วก็
ทูเซนเตอร์
คือคือพูดเหมือนว่า
อืม
อืม
ตอนนี้คือแผงหลังของโมร็อกโกอะไปหมดแทบจะหมดเลย
ไปหมดเลย ไปหมดเลยไปหมดเลยแล้วก็อ่าอาจจะมีแนวรุกอาจจะคงอากิมซีเยกไว้แต่ว่าตัวรุกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นซาบิลี่ที่ลง
ครับ
อืมยิง
อืม
มานะครับ
แฮตยิงประยิงฟรีคิกใส่เบลเยียม
ไอ้ที่ยิงเบลเยียมอ่ะเออไอตัวยิงเบลเยียมอ่ะก็อาจจะลงมาส่วนแผงมิดฟิลด์ผมว่าแผงมิดฟิลด์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากโซเฟียนอัมราบาตโอนาฮี
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืม
นะครับแล้วก็อามาล่าเนี่ยเนี่ยพวกนี้น่าจะยังลงอยู่หรืออย่างน้อยอ่ะสองคนจะลง
อืม
อืม
แล้วก็สลับสับเปลี่ยนตัวอื่นเข้ามาแทนคือเกมชิงที่สามอ่ะบางทีคือเป็นเกมสุดท้ายแล้วต้องยอมรับว่ามันเป็นเกมที่มีแต่ชื่อมันเป็นเกมที่ไม่ได้มีความหมายอะไรบางทีเนี่ย
อืม
อ่าคือไม่ได้ถึงกับทิ้งหรอกแต่ว่าพวกนักเตะสำรองที่อาจจะไม่ได้ลงสนามเป็นประจำในรายการนี้โอกาสน้อยเนี่ยก็น่าจะ
อืม
ได้โอกาส
ได้ได้โอกาสในส่วนนี้มานะครับ
ดีนะไอ้เจ้าเชดดีล่าโดนแบน
เออเออมันโดนมันโดนหมดเลย
<laughs> เป็นตัวที่แบบโอ้โหผมพูดจริงๆนะ
อืม อ่ะ
อืม
มันควรจะมีสักลูกในบอลโลกคนเนี้ย
มันทิ้งขว้าง
จริงจริง
เออ
มันหาโอกาสดีแต่มันทิ้ง
จริงจริง
จบไม่ได้เออ
โอกาสทิ้งโอกาสเรียบเลยนะครับผมซึ่ง
อืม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 
จริงโมร็อกโกนี่อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงจะบอลเจอฝรั่งเศสไม่ได้สู้ไม่ได้นะแต่ว่ามันไม่คมเองอ่ะอืม
ถูกถูกก็
เออ
อืม
คือโดนแต่ละดอกก็เสียหมาเลยเสีย
อ่
ใช่
สุนัขไปทันที
าใช่ใช่ใช่
ใช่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 
นะครับอ่ะฟันธงนิดนึงผมมองว่ามันเกมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ด้วยคุณภาพของโครเอเชียน่าจะสามารถชนะได้ในเวลาด้วยผมคิดว่าไม่ต่อเวลาหรอกครั้งสุดท้ายที่ต่อเวลาก็
ล่ะ
หนึ่งเก้าแปดหกครั้งเดียวเท่านั้นใช่ใช่
หนึ่งเก้าแปดหกเลยอ่ะส่วนมากส่วนมากก็จะยิงกันเยอะ
อืม
นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าคุณภาพของโครเอเชียดีกว่านะ
คล้ายๆกันนะคือคือคุณคาดหวังอะไรกับเกมอันดับสามก่อนถ้าคาดหวังว่าโอ้โหความสนุกใส่กันยับเนี่ย
อืม
อืม
ความเข้มข้นความจริงจังเนี่ยอย่าคาดหวังแต่ถ้าคาดหวังการที่จะมี
อืม
ประตูเกิดขึ้นเยอะๆคาดหวังได้เพราะเกมชิงที่สามเนี่ย
อ่า
มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
สองสองลูกอัพเกือบทุกครั้งเออนะครับ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะไม่ได้ไม่ได้ชี้ช่องทางนะแต่แค่บอกว่ามันน่าจะมันยิงเยอะเกือบทุกครั้ง
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะมันไม่ต้องมีใครมาเน้นเกมรับเน้น
อืม
ใช่
ผลอะไรแล้ว
อืมอืม
ใช่นะครับแต่สุดท้ายมองว่าผมว่าโครเอเชียมันมันเอามากกว่ากับเกมนี้นะครับผมอย่าง
อืม
อืม
น้อยก็อ่ะทิ้งทิ้งท้ายให้แบบให้ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย
อืม
ไม่ได้บอกโมร็อกโกไม่สมศักดิ์ศรีแต่โมร็อกโกมาถึงตรงนี้เขาเกินเป้าเกินแบบมันเกินสุดๆแล้วแล้ว
มันดี เออ
แล้วไอ้ความที่แบบใส่มาเต็มดอกจนนักเตะแบบเอ่อ
กรอบหมดแล้ว
กรอบหมดละอันเนี้ยนะครับมันก็แทบจะปล่อยจอยแล้วนะครับก็เล่นไปแบบสบายๆนะครับก็เชื่อว่า
อืม อืม
อืม
โครเอเชียน่าจะชนะสัก สามหนึ่ง
อื
ประมาณนี้เลยด้วยซ้ำอืม
มอืม
ผมว่าอาจจะสักสองหนึ่งแต่สามสองก็เป็นไปได้นะ
เออ ประมาณนั้นคือยิงกันเยอะผมว่ายิง
อืม
ยิงกัน
ยึดแรก
อ้าว
เยอะยิงกันเยอะแต่สุดท้าย
กันอ่ะ อืม
เล่นฟุตซอล
ด้วย ด้วยสามกลางเทพของโครเอเชีย
อืม อืม
กับสภาพสะบักสะบอมมากของโซเฟียอัมราบัต
อืม ใช่
<laughs> ผมว่าสามกลางเทพของโครเอเชียน่าจะยังเอาอยู่นะครับก็คิด
อืม ครับผม
อืม
ว่าโครเอเชียเหมือนกันครับ
อืม
อืมครับแล้วนี่ก็คือรอบชิงที่สามนะครับของ
ครับผม
สกอร์สดพรีวิวนะครับก็เจอเจอกันได้นะครับในการพรีวิวเนี่ยจะเป็นทุกวันที่มีฟุตบอลนะครับก็คือจบฟุตบอลโลกไปเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ
ครับ อืม อ่ายังมีอยู่ยังมีอยู่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ยังมีฟุตบอลลีกอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด
โอเค ครับ
Subscribe นะครับให้กับทุกช่องทางของ สกอร์สดครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
YouTube TikTok หรือ Facebook ด้วยนะครับ
ครับ